จ้าทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้นะจ๊ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆนะคะ อร่อยอร่อยแต่ว่าสบายท้องค่ะ ทุกคนใครๆก็ทำได้จ้านะจ๊ะเมนูที่เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำนะคะ วันนี้เป็นเมนูนะคะข้าวต้มค่ะทุกคนนะคะข้าวต้มหมูสับหมูบดของเรานั่นเองจ้าเดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกับเหินฟ้าอินดี้นะจ๊ะว่าข้าวต้มหมูสับของเรามีอะไรมั่งนะคะ หลักๆนะคะก็มีข้าวสวยที่หุงแล้วค่ะทุกคนนะคะค่ะนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวนะคะข้าวต้มของเหินฟ้าอินดี้จะไม่เหมือนคนอื่นจ้าอันนี้จะใส่เป็นมันด้วยนะคะ เป็นมันแครอทลงไปต้มด้วยค่ะ ทุกคนจะได้หอมอร่อยจ้ะนะคะข้าวต้มสูตรนี้อร่อยมากๆเลยจ้าค่ะนะคะ วัตถุดิบตัวอื่นก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็มีซอสฝาเขียวจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือหมูค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็มี ต้นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีจ้ะทุกคนนะคะวัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะไปหั่นหมูหั่นแล้วก็จะไปบดใส่เครื่องปั่นค่ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะมาปอกนะคะ มันของเรานะคะ ไปใส่ข้าวต้มนะคะ มันนี้ใช้3หัวจ้ะทุกคนนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยจ้ะหอมหวานค่ะทุกคน ค่ะนะคะ ค่ะ ประมาณนี้จ้ะทุกคนนะคะ จ้ะทุกคนนะคะ จากนั้นนะคะ เอามันเทศของเรามาหั่นจ้ะนะจ๊ะ หั่นก็ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากเล็กมากค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ต้มนะคะ ต้มให้นุ่มนะคะ รวมกับข้าวต้มของเรานะคะ นะคะ หั่นลักษณะแบบนี้จ้ะ ค่ะนะคะหลังจากน้ำของเราเดือดใช่ไหมคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาข้าวนะคะ ลงไปค่ะในหม้อเลยนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า จากนั้นจ้ะทุกคนนะคะ เอามันนะคะ มันแครอทของเรานะคะ ลงไปต้มด้วยจ้า นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มนะคะ จนเปื่อยรวมกันกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุง นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะหั่นนะคะ ใบขึ้นช่ายจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะก็จะหั่นนะคะ ต้นหอมแล้วก็ผักชีจ้ะทุกคน ไว้โรยข้าวต้มของเรานะคะ จะได้อร่อยหอมๆค่ะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นหมูค่ะทุกคนนะคะ หั่นหมูไปบดนะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะเอาหมูที่เราหั่นไว้นะคะ มาใส่ในเครื่องปั่นนะคะ เตรียมไปบดเลยจ้า จากนั้นจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องหมูของเรามาบดนะคะ ใส่เครื่องปั่นเลยจ้า ค่ะนะคะ หลังจากหมูบดของเรานะคะ ละเอียดดีแล้วจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปผัดนะคะ กับกระเทียมเจียวนะคะ เนี่ยจ้ะทุกคนนะคะ ประมาณนี้จ้ะ เนี่ยค่ะทุกคนนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้จ้ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ หมูบดของเรา ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะข้าวต้มของเรานะคะ เดือดจัดแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ มันแครอทของเรานะคะ เริ่มจะเปื่อยแล้วค่ะนะคะ จากทุกคนนะคะ หลังจากนะคะ มันแครอทแล้วก็ข้าวของเรานะคะ เปื่อยนุ่มเต็มที่แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาปรุงนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้า จากนั้นนะจ๊ะใส่หมูบดลงไปจ้ะทุกคน นะจ๊ะเติมเกลือลงไปจ้ะทุกคน ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวจ้ะทุกคนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเทลงในหม้อข้าวต้มจ้ะทุกคนนะคะ ตบท้ายนะจ๊ะทุกคนโรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ จากนั้นนะจ๊ะเทลงไปเลยค่ะ เครื่องที่เราผัดนะคะ เมื่อกี้นะคะ ร้อยจ้าทุกคนข้าวต้มหมูสับของเรานะคะ ใส่ มันแครอทนะคะ อร่อยอร่อยหอมหอมจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวตักเสิร์ฟจ้า จ้าตักเสิร์ฟจ้าทุกคน ค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะทำเป็นลูกชิ้นด้วยจ้ะทุกคนนะคะ ที่หมูที่เราบดไว้เมื่อสักครู่นะคะ จ้ะตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยนะคะ ด้วยต้นหอมผักชีอีกรอบนึงแล้วก็ขึ้นช่ายจ้ะ ค่ะนะคะ ทานคู่กับไข่ต้มนะคะ เป็นไข่เป็ดจ้ะทุกคนนะคะ นะคะ เดี๋ยวโรยนะคะด้วยต้นหอมนะคะ ค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยจากทุกคน ทุกคนนะคะ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้าข้าวต้มหมูสับของเรานะคะ ต้มใส่มันแครอทนะคะ อร่อยอร่อยจ้า มาจากทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะ เบาๆค่ะนะคะ ทานเป็นข้าวต้มแทนนะคะ วันนี้ทุกคนฟ้าอินดี้คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชมจ้ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Yeah. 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 Yeah.